สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ น้องลิซ่ารวมถึง manager ก็ได้ bye bye ปารีสกันไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ โดยพี่ manager เองก็ได้มาอัพ ไอ จี Story ลงช่วงประมาณ สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยเมื่อคืนนี้นะ ซึ่งเมื่อล่าสุดค่ะ น้องลิซ่าก็ได้ landing ถึงปา อ่า ถึงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมกับพี่โบกอมแล้วก็หนุ่มวีนะคะ ก็ถือว่าถึงเกาหลีอย่างปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้แล้วนะทุกคน landing โดยสวัสดิภาพทั้งสามท่านเลยค่ะ โดยลุคงานเลี้ยงเมื่อคืนก่อนนี้น้องได้แปลงโฉมเป็นสาวผมบลอนด์สุดเซ็กซี่ใช่ไหม แต่ว่าลุคขากลับมาจาก อ่า ปารีสค่ะ มาเกาหลี แล้วยืนตรงจุดเขียวให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพเนี่ย moment so หลัวเหลือเกินลูกเอ้ย ผู้หญิงอะไรโคตรเท่นะ จะลุคไหนสไตล์ไหน Lalisa เอาอยู่หมดค่ะ ดูได้จากภาพเหล่านี้เลยนะคะ ใครจะคิดว่าทั้งหมดนี้คือคนคนเดียวกัน เพราะว่าแต่ละสไตล์คือแตกต่างมากจริงๆ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ทั้งสามคน landing ถึงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกว่า flight จะ delay ไปหน่อยนะ ก็ landing ไปประมาณเมื่อ สามสี่ ชั่วโมงกว่าที่แล้วมานี้เอง ส่วนเมื่อวานนะคะทางด้าน ไอ จี ของน้องลิซ่าเอง ก็ได้มาอัพภาพลงทาง ไอ จี แบบรัวๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็น สาม โพสต์ติดที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยกดไลค์กันแทบไม่ทัน แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปกดไลค์ให้น้องทาง ไอ จี ทุกโพสต์เนี่ยก็อย่าลืมกันนะทุกคน ไปกระตุ้นยอด engagement กันได้เรื่อยๆนะคะ โดยเซตภาพแรกค่ะก็เป็นการถ่ายกับวิวปารีสด้านหลังก่อนเดินทางไปที่ปาเลเดอโตเกียว ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน Celine ในค่ำคืนก่อนหน้านี้ แล้วก็เซตภาพที่สองเนี่ยก็เป็นภาพหลังจากที่ได้กลับมาจากงาน Celine แล้วนั่นเอง ส่วนโพสต์ล่าสุดค่ะ ถ้าไม่ได้ถ่ายกับเจ้าของโชว์ในครั้งนี้ ก็คงไกลอยู่ใช่ไหม น้องเลยมาอัพภาพลงทาง ไอ จี นะคะ กับช็อตที่ถ่ายภาพกับคุณพ่อเอดี้สลีแมนให้แฟนๆได้ดูกันด้วย พร้อมกับแคปชั่นนะคะว่า Congratulations on the show Eddie Thank you for having me ค่ะ ยินดีกับโชว์ในคืนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ชวนหนูมาในครั้งนี้ ส่วนเมื่อวาน after party จากทาง Celine ก็เริ่มมีภาพแล้วก็คลิปหลุดออกมาบ้างแล้วนะคะ โดยเมื่อวานนี้เองค่ะ แอดมินได้เล่าโมเมนต์ของงาน Celine ในคืนก่อนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ลงในช่องสยามวันนิวส์ไปแล้วนะคะทุกคน โดยได้เผยภาพที่น้องลิซ่าได้จับเสา คลับคล้ายคลับคลาว่าจะมีโชว์ pole dance ในงาน after party ด้วย ซึ่งล่าสุดค่ะก็หลุดมาเป็นคลิปเลยค่ะ คลิปสั้นๆนะคะ เป็น after party ที่ไฟสีแดงแล้วก็มืดมาก แล้วก็ในปาร์ตี้เนี่ยคือโยกกันมันมากเลยทีเดียวเชียว โดยเฉพาะนางแบบแล้วก็นายแบบของ Celine แล้วก็วงดนตรีนะคะ ส่วนตลิกของเราก็โดนคนในงานบิ้วหนักเลยค่ะ ให้โชว์ pole dance เหมือนในเพลง Lalisa ให้ดูหน่อย ซึ่งน้องของเราก็คงไม่อยากให้งานออกมากร่อยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงปารีสทั้งทีก็จัดหมุนโชว์ให้พวกเขาดูหน่อยก็แล้วกัน โดยสรุปแล้วก็คือหมุนไปสองรอบติดค่ะ รอบแรกดูยังไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอขึ้นไปรอบสองก็หมุนได้ สองสาม รอบถือว่าสวยแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวค่ะ แต่จริงๆคือต้องบอกว่าน้องเก่งนะ คือมันผ่านไปสักพักแล้วไง ตั้งแต่ช่วงถ่าย เอ็ม วี LALISA ที่น้องไปฝึกเรียน pole dance มา แล้วก็คิดว่าที่ผ่านมาก็คงไม่ได้มีโอกาสเต้นแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่แต่ก็ยังหมุนได้ สองสาม รอบติดอยู่ดีนะคะ ก็ถือว่าน้องของเราแข็งแรงมาก แล้วก็ยังไม่ลืมที่เรียนมาด้วยนะ อ่ะสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดค่ะกับสถิติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Baidu ซึ่งเป็น Search Engine ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของจีน ถ้าแอดมินอ่านผิดขออภัยนะคะ ไม่มั่นใจว่าออกเสียงยังไง ก็มีรายงานมานะคะว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันงาน Celine Show เนี่ย ชื่อของน้องลิซ่าได้ถูกค้นหามากที่สุดในงานนี้ผ่านทางเว็บไซต์ Baidu ด้วยนะทุกคน ซึ่งมันคล้ายๆ Google บ้านเราอะค่ะ แต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาไม่ได้นิยมใช้ Google เขานิยม เอ่อ เขานิยมกันใช้ Baidu กันมากกว่า อ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ